ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัฐมอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กชายวัยสามขวบชื่อไรเกอร์เว็บได้หายตัวไปกลางป่าทึบ ขณะเล่นอยู่กับสุนัขครอบครัวเพียงลำพัง เพียงพ่อแม่หันหลังให้เพียงไม่กี่นาที แต่เมื่อหันกลับมา ลูกชายของพวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้น ทีมค้นหากว่า ห้าสิบ นาย ระดมกำลังค้นหาทั้งทางบก ทางอากาศ และทางน้ำ ท่ามกลางฝนตกหนัก อุณหภูมิเย็นเฉียบ และป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์นักล่า จนกระทั่งมีคนพบเขาในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้ มิสทีเรีย จะพาท่านผู้ชมพบกับเหตุการณ์เด็กหายสุดประหลาดที่เต็มไปด้วยปริศนา เด็กที่หายตัวไปได้สองวันกลางป่าทึบ แต่ยังมีชีวิตรอดได้อย่างไร และคำบอกเล่าของเขาถึงสิ่งที่พบในป่า ไปจนถึงที่ว่าเด็กที่กลับมาอาจไม่ใช่คนเดียวกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลงป่าของไรเกอร์เว็บ คำบอกเล่าจากปากเด็กชาย กับสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ไรเกอร์เว็บ เด็กชายวัยสามขวบ จากพื้นที่เมืองทรอย รัฐมอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้หายตัวไปในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ขณะเล่นอยู่กับสุนัขครอบครัว บริเวณสนามหน้าบ้าน ใกล้ทางหลวงหมายเลข ห้าสิบหก พ่อของไรเกอร์เล่าว่าเขาเผลอเข้าไปในบ้านเพียงครู่เดียว พอกลับออกมาก็พบลูกชายแล้ว มีเพียงเจ้าสุนัขที่วิ่งกลับมา ส่วนเด็กชายหายไปอย่างไร้ร่องรอยครอบครัวพยายามออกตามหาและร้องเรียกแต่ไม่พบตัว จนเพื่อนบ้านรู้สึกผิดสังเกตและโทรแจ้งตำรวจเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีในวันนั้น โดยระบุว่าเด็กน้อยได้หายไปแล้วก็สองชั่วโมง หลังจากรับแจ้งเหตุด่วน ทีมค้นหาทีมกู้ภัยแต่ระดมกำลังค้นหาเอาในทันทีบริเวณหุบเขาบูเลก ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชนบทใกล้บ้านของไรเกอร์มีการระดมทรัพยากรทุกด้าน ทั้งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน รถ เอ ที วี ทีมสุนัขดมกลิ่น โดรน และแม้กระทั่งหน่วยเรือออกค้นหาในทะเลสาบบูเลก ตลอดคืนวันศุกร์การค้นหาถูกขัดขวางด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย มีพายุฝนฟ้าคะนองและทัศนวิสัยย่ำแย่จนไม่สามารถใช้เฮลิคอปเตอร์ค้นหาได้ในคืนแรก ทีมค้นหายังคงเดินหน้าต่อในวันเสาร์โดยได้ส่งสัญญาณแจ้งเตือน Code Red ถึงชาวบ้านในละแวกนั้นให้ช่วยกันตรวจสอบอาคารหรือโรงเก็บของในพื้นที่ของตนเพื่อไรเกอร์จะแอบเข้าไปหลบอยู่ในนั้น นอกจากนี้หน่วยงานใกล้เคียงเช่นสำนักงานในอำเภอแฟลตเฮดและตำรวจเมืองสโปเคนในรัฐวอชิงตัน ที่ส่งโดรนและสุนัขมาช่วยค้นหาด้วย บริเวณที่ไรเกอร์หายตัวไปและมีการค้นหานั้นเป็นป่าเขาทึบชนบทในหุบเขาใกล้ทะเลสาบบูเลกทางตะวันตกเฉียงเหนือของมอนทานา พื้นที่ดังกล่าวขึ้นชื่อว่ามีสัตว์ป่าดุร้ายชุกชุมเช่นสิงโตภูเขาและหมี ที่มักหากินอยู่ในบริเวณนั้นเป็นประจำ ตลอดช่วงสองวันที่ไรเกอร์หายตัวไป อุณหภูมิตอนกลางคืนก็ลดต่ำลงอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส แถมมีฝนตกหนักและพายุฝนฟ้าคะนองในคืนวันศุกร์ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการพลัดหลงและภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกิน เจ้าหน้าที่ระบุว่าสภาพอากาศเลวร้ายเหล่านี้เป็นอุปสรรคในการค้นหาเด็กเล็กที่อาจไม่มีที่กำบังปลอดภัยในป่า จนกระทั่งในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนหรือเกือบสี่สิบแปดชั่วโมงหลังไรเกอร์หายตัวไป คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งมีบ้านพักตากอากาศอยู่ในบริเวณหุบเขาบูเลกได้เดินทางมาตรวจสอบทรัพย์สินของตนตามปกติ และได้ยินเสียงเด็กเล็กแว่วมาใกล้ๆโรงเก็บเครื่องปั่นไฟ เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปดูก็ต้องตกใจเมื่อพบกับไรเกอร์ตัวน้อยอยู่ภายในนั้น เด็กชายได้ซุกตัวในกระเป๋าใส่เครื่องตัดหญ้าเพื่อหลบภัยจากความหนาวเย็น ทั้งสองจึงรีบนำตัวไรเกอร์ที่อยู่ในอาการสะบักสะบอมด้วยความกลัวเข้าไปในบ้านเพื่อให้ความอบอุ่น ดื่มน้ำและรับประทานอาหาร ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวเด็กส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คร่างกายทันที ในอำเภอเดเรนช็อตจากสำนักงานในอำเภอลินคอล์นเคาน์ตี้ซึ่งเป็นผู้ควบคุมภารกิจค้นหาได้เดินทางไปยังจุดพบเด็กและอุ้มไรเกอร์ส่งรถพยาบาลที่มารออยู่ ไรเกอร์ถูกนำตัวไปตรวจร่างกายที่ศูนย์การแพทย์คาร์บเนตพีคส์และพบว่าโดยรวมแล้วเด็กมีสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายแรงใดๆแม้จะหิวจัดกระหายน้ำและหนาวสั่น จากการอยู่กลางป่านานถึงสองวันท่ามกลางอากาศเย็น แต่ถือว่าโดยรวมก็ปกติดีอย่างน่าประหลาดสำหรับเด็กน้อยที่ต้องอยู่กลางแจ้งตามลำพังถึงสองวัน ตามคำกล่าวของนายอำเภอช็อตเจ้าหน้าที่เชื่อว่าปาฏิหาริย์ที่ช่วยไรเกอร์รอดมาได้คือการที่เขาได้พบที่กำบังในโรงเก็บของนี้และหลบพายุฝนได้ทันเวลา ไรเกอร์ตัวน้อยอยู่ในอาการตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาเบิกโพลงแสดงถึงความตกใจกลัวสุดขีดและไทยพูดจาในตอนแรก เจ้าหน้าที่รีบปลอบโยนจนเขาคลายความหวาดกลัวลงบ้าง เมื่อบอกข่าวดีกับไรเกอร์ว่าจะได้พบพ่อแม่แล้ว เด็กน้อยก็มีท่าทีตื่นเต้นดีใจขึ้นมาทันที หลังกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ ไรเกอร์ถูกนำตัวไปดูแลต่อที่โรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ประเมินว่าเขาปลอดภัยดี หลังเฝ้าดูอาการไม่นานก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ในเวลาต่อมา พ่อแม่ของไรเกอร์มีความยินดีอย่างยิ่งที่ลูกปลอดภัยกลับมา เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกคนที่ทุ่มเทค้นหาเด็กชายตลอดสองวันที่ผ่านมา แม้เหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยการพบตัวเด็กอย่างปลอดภัย แต่ทางการก็ยังคงสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเหตุใดไรเกอร์จึงหายจากบ้านไปได้ไกลถึงขนาดนั้น และเพราะเหตุใดผู้ปกครองได้ใช้เวลานานถึงสองชั่วโมงกว่าจะแจ้งตำรวจ ประเด็นนี้ทำให้สำนักงานในอำเภอลินคอล์นตั้งข้อสงสัยต่อการดูแลของพ่อแม่ และในเวลาต่อมาได้มีการประสานหน่วยงานคุ้มครองเด็กเข้ามาร่วมตรวจสอบสวัสดิภาพของไรเกอร์ด้วย นอกจากนี้ยังพิจารณาว่าอาจมีการตั้งข้อกล่าวหาพ่อแม่ในฐานความผิดประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุเด็กตกอยู่ในอันตรายได้ อย่างไรก็ตาม ณ ขณะนั้นยังไม่มีการตั้งข้อหาใดๆ และชื่อของพ่อแม่ไรเกอร์ก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปเพื่อแน่ใจว่าไม่มีองค์ประกอบอื่นใดนอกจากการที่เด็กเดินพลัดหลงไปเอง หรือเพื่อทบทวนแนวทางป้องกันเหตุในลักษณะนี้ในอนาคต แม้เหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยการพบตัวเด็กอย่างปลอดภัย แต่ในโลกออนไลน์และชุมชนสาธารณะได้เกิดข้อสงสัยและทฤษฎีต่างๆตามมา เนื่องจากหลายคนมองว่าบางแง่มุมของเรื่องราวนี้มีบางอย่างผิดปกติ หรือยากจะอธิบายด้วยเหตุผล ประเด็นแรกที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง คือเหตุใดพ่อและแม่ของไรเกอร์จึงไม่ได้แจ้งตำรวจทันทีที่รู้ว่าลูกหายไป แต่ปล่อยเวลาล่วงเลยไปประมาณสองชั่วโมงจนเพื่อนบ้านต้องเป็นคนโทรแจ้งไปเอง หลายคนมองว่านี่เป็นพฤติกรรมที่แปลกและน่าสงสัย บางก็ตั้งข้อสังเกตว่าพ่อแม่อาจพยายามตามหาเองก่อน เพราะกลัวความผิดที่ปล่อยลูกคลาดสายตา ในขณะที่บางคนก็มองไปไกลกว่านั้น ถึงขั้นสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเด็กในความดูแลของพ่อแม่ อย่างไรก็ดีจนถึงขนาดนี้ยังมีหลักฐานว่าพ่อแม่มีส่วนเกี่ยวข้องนอกเหนือจากความประมาท ทางตำรวจเองก็สอบสวนประเด็นนี้เพื่อความกระจ่าง และเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินทางกฎหมายเรื่องการละเลยต่อสวัสดิภาพเด็กหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่แปลกประหลาดและเป็นที่ถกเถียงก็คือ ไรเกอร์ถูกพบในระยะห่างจากบ้านประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากสำหรับเด็กอายุเพียงสามขวบที่จะเดินด้วยตนเอง หลายคนตั้งข้อกังขาว่าเด็กเล็กขนาดนี้สามารถเดินหลงป่าไปไกลเช่นนั้นโดยลำพังได้จริงหรือ โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยตลอดสองวันที่ผ่านมา ความสงสัยนี้นำไปสู่ทฤษฎีการลักพาตัว มีคนตั้งสมมติฐานว่าอาจมีบุคคลอื่นพาไรเกอร์ไปยังที่ห่างไกลและปล่อยทิ้งไว้ หรือภายหลังเกิดเปลี่ยนใจจึงนำเด็กมาซ่อนไว้ในโรงเก็บของที่พบ เพื่อให้ดูว่าเด็กหลงทางไปเอง ซึ่งจะอธิบายได้ว่าเหตุใดไรเกอร์จึงไปโผล่ไกลบ้านขนาดนั้น บางก็ชี้ว่าการที่สุนัขของไรเกอร์กลับมาบ้านเพียงตัวเดียว อาจบ่งชี้ว่ามีเหตุไม่ปกติเกิดขึ้นระหว่างทาง อย่างไรก็ดีก็มีหลักฐานยืนยันการลักพาตัวในคดีนี้ ทั้งตำรวจเองก็ไม่ได้ประกาศว่าพบร่องรอยของบุคคลที่สามหรือร่องรอยว่ามีใครดูแลไรเกอร์ระหว่างสองวันที่หายไป ดังนั้นทฤษฎีนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการคาดเดาของสาธารณะ ลักษณะและสภาพของเด็กเมื่อพบตัว ภาพถ่ายไรเกอร์ขณะอยู่บนรถพยาบาลหลังได้รับความช่วยเหลือ ซึ่งภายหลังกลายเป็นภาพไวรัลในโซเชียลมีเดีย แสดงให้เห็นเด็กชายตัวน้อยในชุดนอนลายการ์ตูนเปรอะเปื้อน ดวงตากลมโตของเขาจ้องเขม็งเบิกกว้าง สีหน้าดูตกใจและเหม่อลอย หลายคนรู้สึกสะเทือนใจและขนลุกกับภาพนี้ ถึงกับมีบางคนกล่าวว่าเด็กชายในภาพดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเมื่อเทียบกับรูปถ่ายเดิมก่อนหายตัว มีผู้แสดงความเห็นออนไลน์ว่าสีหน้าและแววตาของไรเกอร์หลังผ่านเหตุการณ์เลวร้ายดูไม่เหมือนเด็กคนเดิม บางก็สังเกตว่ารูปทรงศีรษะหรือรูปหน้าก็ดูต่างออกไป จนเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่เหลือเชื่อว่าเด็กที่กลับมาอาจไม่ใช่ไรเกอร์ แน่นอนว่าข้อกล่าวหานี้ไม่มีหลักฐานรองรับและฟังดูเกินจริง เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงว่าที่ไรเกอร์มีท่าทางตื่นกลัวนั้นเป็นเพราะอาการช็อกจากความหวาดผวาซึ่งพบได้ทั่วไปในเด็กเล็กที่ประสบเหตุสะเทือนขวัญ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพื่อความมั่นใจ โดยครอบครัวได้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของเด็กที่พบตามคำแนะนำของตำรวจ และผลตรวจก็ยืนยันว่าเด็กคนนี้คือไรเกอร์ตัวจริงไม่ได้สลับตัวแต่อย่างใด ประเด็นหนึ่งถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ก็คือ เสื้อผ้าเด็กสวมใส่ขณะถูกพบตัว ดูเหมือนจะไม่ตรงกับที่พ่อแม่ระบุไว้ตอนแจ้งเหตุ ซึ่งชวนให้สงสัยว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อย่างไรในป่า มีการตั้งข้อสังเกตว่าหรือมีใครบางคนจับตัวเข้าไปและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็จะปล่อยตัวเด็กกลับมา ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีลักพาตัวข้างต้น แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ก็ยังสับสนและไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนจากทางการ ภายหลังได้มีการอธิบายจากฝ่ายเจ้าหน้าที่ว่าคำบรรยายเสื้อผ้าเริ่มแรกที่รับแจ้งนั้นคลาดเคลื่อน หมายความว่ารายละเอียดเสื้อผ้าที่แจ้งในทีมค้นหาในตอนแรกอาจผิดพลาดหรือจำผิด เมื่อพบตัวจริงเสื้อผ้าจะไม่ตรงกับที่คิด ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะความสับสนกับสถานการณ์ ดังนั้นประเด็นเสื้อผ้าที่ต่างไปอาจไม่ได้บ่งชี้การกระทำของบุคคลอื่น แต่เป็นความผิดพลาดในข้อมูลช่วงแรกมากกว่า คำบอกเล่าของเด็กเกี่ยวกับบ้านในป่า เมื่อไรเกอร์เริ่มพูดคุยได้หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหลายเดือน เขาได้เล่าเหตุการณ์บางส่วนครอบครัว พี่ชายของไรเกอร์ได้สอบถามน้องชายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และมีคลิปวิดีโอหนึ่งเผยแพร่บน ติ๊กต็อก ที่อ้างว่าเป็นบทสนทนานี้ ในวิดีโอนั้นไรเกอร์วัยประมาณสี่ขวบได้เล่าให้ฟังว่าเขาเห็นบ้านหลังหนึ่งในป่า และมีใครบางคนอยู่ในนั้น
Keep asking about what happened. Riker, do you remember when you got lost?
Mm-hmm.
What do you see?
I see a house
A house?
in the woods.
In the woods?
Yeah. So I can live in there and then.
Someone lived in the house?
Yeah.
คำพูดกำกวมของเด็กวัยเตาะแตะนี้สร้างความขนลุกและจุดกระแสการตีความไปต่างๆนานา บางก็สงสัยว่าไรเกอร์อาจพบบุคคลแปลกหน้าในกระท่อมหรือบ้านกลางป่าระหว่างที่หายตัวไป ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็อาจหมายถึงเขาถูกพาไปหรือได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลดังกล่าว แต่เนื่องจากไรเกอร์ยังเล็กมากคำบอกเล่าจึงไม่ชัดเจนและไม่สามารถระบุข้อเท็จจริงได้แน่ชัด อาจเป็นไปได้ว่าเขาหมายถึงโรงเก็บของที่เขาเข้าไปซ่อนตัวนั่นเอง ซึ่งในมุมของเด็กอาจมองว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง หรืออาจจะเป็นจินตนาการของเด็กที่ผ่านเหตุการณ์น่ากลัวมาก็เป็นได้ ทฤษฎีเหนือธรรมชาติ จากที่มักเกิดขึ้นกับเหตุการณ์เด็กหรือคนหายตัวไปในป่าลึก กรณีของไรเกอร์ก็หนีพ้นการถูกผูกโยงกับทฤษฎีลี้ลับเหนือธรรมชาติในกลุ่มผู้สนใจในเรื่องเร้นลับบนอินเทอร์เน็ต บางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นเมืองอเมริกันอย่างสกินวอล์กเกอร์ ซึ่งในความเชื่อของชาวนาวาโฮหมายถึงภูตผีหรือแม่มดที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์หรือเข้าสิงสัตว์เพื่อหลอกล่อผู้คนได้ โดยมีคนตั้งข้อสังเกตเชื่อมโยงว่าสุนัขของไรเกอร์อาจถูกบางสิ่งลึกลับล่อให้วิ่งหนีและนำพาตัวเด็กไป นอกจากนี้ยังมีผู้โยงไปถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่ลักพาตัว หรือสิ่งเหนือธรรมชาติอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำบอกเล่าของเด็กมีบ้านและคนลึกลับในป่า และภาพถ่ายของเด็กชายที่มีสายตาดูแปลกไป ก็ยิ่งถูกตีความเข้าข้างทฤษฎีลึกลับมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ก็มีหลักฐานรองรับทางวิทยาศาสตร์ หรือข้อเท็จจริง และจัดอยู่ในประเภทการคาดเดาหรือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เจ้าหน้าที่ไม่เคยกล่าวถึงประเด็นเหนือธรรมชาติใดๆในการสอบสวนคดีนี้ แม้ไรเกอร์จะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรง แต่หลายประเด็นในเรื่องราวนี้ก็ยังคงไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ทั้งตำรวจและสาธารณชนยังมีคำถามว่าเด็กวัยเพียงสามขวบเดินออกนอกสายตาผู้ปกครองได้ไกลและนานเช่นนั้นได้ยังไง และระหว่างสองวันที่หายไปนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม คดีนี้ก็ยังไม่ได้ปิดอย่างสมบูรณ์ โดยถือว่าเป็นการสอบสวนแบบเปิดที่ทางการพร้อมรับข้อมูลเพิ่มเติมหากมีหลักฐานใหม่ๆปรากฏขึ้น ความไม่แน่นอนเหล่านี้เองที่ทำให้เรื่องของไรเกอร์เว็บกลายเป็นกรณีโด่งดังในโลกออนไลน์ มีการกล่าวถึงและวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องในหมู่ผู้สนใจคดีลึกลับและอาชญากรรม แม้หลายทฤษฎีจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็สะท้อนถึงความพยายามผู้คนที่จะหาเหตุผลมาเติมเต็มช่องว่างของเรื่องราวนี้ จนกว่าจะมีข้อมูลยืนยันเพิ่มเติม การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของเด็กและการค้นหาคนหายชี้ว่า เด็กวัยต่อแตะบางมีความอยากรู้อยากเห็นสูง แต่ยังขาดความเข้าใจเรื่องความเสี่ยงและการหาทางกลับบ้าน กรณีของไรเกอร์สะท้อนลักษณะนี้อย่างชัดเจน เขาชอบได้ไล่จับแมลงและสิ่งมีชีวิตเล็กๆตามพื้นดิน ทำให้ข้อสันนิษฐานได้ว่าแรงจูงใจที่ทำให้ไรเกอร์เดินออกจากบ้านเข้าไปในป่าลึก คือการไล่จับแมลงหรือสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขา ระหว่างการค้นหาเจ้าหน้าที่ได้สังเกตพบก้อนหินหลายก้อนตามเส้นทางหลังบ้านที่ถูกพลิกกลับอยู่ ซึ่งเป็นร่องรอยคล้ายเด็กที่มากลับหินหาแมลงใต้ก้อนหินเหล่านั้น นายอำเภอชอระบุว่านี่เป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยบอกทิศทางการเดินของไรเกอร์ เนื่องจากทราบมาก่อนว่าเด็กน้อยได้สนใจพวกแมลงเป็นอย่างมาก และจิตวิทยาเด็กให้ความเห็นว่าพฤติกรรมเช่นนี้สอดคล้องกับวัยของไรเกอร์ เนื่องจากเด็กยังไม่สามารถประเมินอันตรายหรือกะระยะทางไกลๆได้ สิ่งที่พวกเขารู้คือความสนุกตรงหน้า เมื่อสนใจสิ่งใดก็จะเพลิดเพลินจนลืมทิศทาง กลไกการรับรู้ความกลัวของเด็กเล็กยังไม่พัฒนาเต็มที่ จึงไม่อาจรู้ว่าตนเองกำลังหลงทาง จนกระทั่งความมืดหรือความหิว ความหนาว เริ่มคุกคาม จึงทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาตัวรอดระบุว่าเด็กเล็กมักมีพฤติกรรมหลบซ่อนเมื่อหวาดกลัว แทนที่จะเดินออกมาหาผู้คนหรือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เด็กวัยนี้อาจยังไม่เข้าใจวิธีการเรียกคนมาช่วย หรือในบางกรณีอาจกลัวจนเงียบเสียงไปเลย กรณีของไรเกอร์เราเห็นแล้วว่าเขาเลือกซุกตัวอย่างเงียบๆแทนที่จะเดินร้องไห้มาข้างนอก ปัจจัยที่ทำให้เด็กสามารถรอดชีวิต การอยู่รอดของเด็กวัยสามขวบตามลำพังในป่าถึงสองคืน ถือว่าเป็นกรณีที่หาได้ยาก แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ดังที่มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ไรเกอร์เว็บโชคดีที่ปัจจัยหลายอย่างเอื้อต่อการรอดชีวิตของเขา ประการแรกเขาพบที่กำบัง ซึ่งก็คือโรงเก็บของเล็กๆที่มีหลังคาและผนังมิดชิดป้องกันสายฝนและลมหนาวได้ นอกจากนี้ภายในนั้นก็ยังมีกระเป๋าผ้าหนาที่ใส่เครื่องตัดหญ้า ซึ่งกลายเป็นที่นอนและที่ซ่อนตัวให้กับเขา เด็กชายมุดตัวเข้าไปนอนขดในกระเป๋าผ้าใบนั้นตลอดทั้งคืน ซึ่งน่าจะช่วยเก็บกักความอบอุ่นของร่างกายพอสมควร เสมือนเป็นถุงนอนชั่วคราว เมื่อรวมกับชุดนอนขายาวที่ปิดถึงปลายเท้าที่เขาสวมอยู่ ซึ่งแม้จะเปื้อนสกปรก แต่น่าจะช่วยป้องกันความเย็นได้ในระดับหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยป้องกันไม่ให้ไรเกอร์ต้องเผชิญภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกินขีดอันตราย ในคืนที่อากาศลงไปแตะถึงประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส พร้อมสายฝน ประการต่อมา ไรเกอร์ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายร้ายแรงระหว่างที่พลัดหลง เขาสามารถเดินเองหลบหลีกภูมิประเทศอันขรุขระได้ระดับหนึ่ง แม้อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยตามตัว แต่ก็ไม่ทำให้สูญเสียการเคลื่อนไหว เมื่อเหนื่อยเขาก็หยุดพัก ดังที่เจ้าตัวบอกนายอำเภอภายหลังว่าเขาเดินไปเรื่อยๆจนเหนื่อยมาก และจึงมุดเข้าไปนอนในกระท่อมเล็กนั้น ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย แม้ในบริเวณนั้นจะมีหมีกับสิงโตภูเขาชุกชุมอยู่ก็ตาม เจ้าหน้าที่ในความเห็นว่าการที่ไรเกอร์ไม่ถูกสัตว์ป่าทำร้าย หรือไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนั้นนับว่าเป็นโชคดีราวปาฏิหาริย์ การอยู่เงียบๆในที่กำบังอาจช่วยไม่ให้เขากลายเป็นเป้าสายตาของสัตว์เหล่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กระบุว่า เด็กอาจเกิดอาการประเภทเชลช็อก หรืออาการช็อกทางจิตใจคล้ายสภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ แม้จะยังเล็กมากก็ตาม แต่ในกรณีของไรเกอร์ เราได้เห็นอาการเบื้องต้นค่อนข้างชัดเจน เด็กมีลักษณะเหม่อลอย ตาค้าง พูดน้อย และตื่นกลัวตลอดเวลา จนกระทั่งได้พบหน้าพ่อแม่ จึงค่อยๆคืนสู่ภาวะปกติ หลังเหตุการณ์ ไรเกอร์มีรายงานว่าช่วงแรกๆเขามักจะสะดุ้งตกใจง่าย และผวากับประสบการณ์ที่เจอมา ซึ่งเป็นอาการปกติที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟู อย่างไรก็ดี จิตแพทย์เด็กก็ชี้ว่าเด็กเล็กมักฟื้นตัวจากความกลัวได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ เพราะยังไม่มีมโนภาพหรือความทรงจำฝังลึกเท่าผู้ใหญ่ ไรเกอร์ได้รับความรักและการดูแลใกล้ชิดจากครอบครัวหลังจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งช่วยเยียวยาจิตใจเขาได้มาก ตามรายงานข่าวในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่าไรเกอร์กลับมามีชีวิตประจำวันที่มีความสุขตามปกติกับครอบครัวของเขา และมีสุขภาพใจที่แข็งแรงดี ไม่มีภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าในวัยเพียงสามขวบ ไรเกอร์อาจยังไม่สามารถเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาพบได้อย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเมื่อเขาโตขึ้นอีกหน่อยและมีพัฒนาการทางภาษาที่ดีขึ้น เขาอาจสามารถบอกเล่าประสบการณ์นั้นได้อย่างชัดเจนขึ้น ซึ่งอาจช่วยคลี่คลายข้อสงสัยบางอย่างในอนาคต แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กชายตัวน้อยรายนี้ได้ปลอดภัยและสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ โดยมีครอบครัวและผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลสวัสดิภาพอย่างใกล้ชิด กรณีของไรเกอร์เว็บสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลเด็กเล็กอย่างใกล้ชิด และการเตรียมพร้อมรับมือเหตุพลัดหลงในพื้นที่ทุรกันดาร ทั้งในแง่เจ้าหน้าที่และชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน จนเกิดเป็นปฏิบัติการค้นหาใหญ่ที่นำเด็กชายคนนี้กลับมาได้อย่างปลอดภัย เรื่องนี้ยังกลายเป็นกรณีศึกษาที่ผู้เชี่ยวชาญสามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมการเอาตัวรอดตามธรรมชาติของเด็กๆ ไปจนถึงบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ปกครองในการป้องกันเหตุไม่ซ้ำรอยได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชม สำหรับวันนี้ Mysteria ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ